กาสวัสดีครับพ่อพี่น้องกอกิเกษตรบ้านนามาแล้วครับ ครับมื้อนี้กสิมาเบิ่งแปลงปลูกอีกแปลงนะครับ ผม ที่ปลูกไว้นะครับ ผม ตัวนี้ปลูกแล้วแล้วนะครับ ผม ปลูกแล้วหมู่บ้านนะครับ ผม ตอนนี้ก็เอาน้ำใส่แล้วครับการปลูกกะ ต้องใส่น้ำนะครับ ผมกระสันเพิ่นจะบ่เกิดดีนะครับ นะครับน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ปลูกแบบดำหน้าเลยนะครับ แบบหน้าวานเลยครับ ผม นี่ครับก็จะให้มันลอยๆแบบนี้ไปเลยนะครับบ่ต้องย่านว่าบ่เกิดนะครับ เดี๋ยวน้ำบกก็จะเกิดนะครับ ผม น้ำบกลงนะครับ ก็จะเกิดนะครับ ก็จะห้อยๆลงแนวนี้นะครับ ผม ดำลงไปเลยนะครับ มาก็จะเกิดเองนะครับ ผม เอิ้นหน้าหญ้าครับ ก็ว่าโรยๆไปเรื่อยๆนะครับผมมองได้น้ำมองได้บางก็ เอาใส่นะครับ จิกๆลงไปก็ได้นะครับขน้ำหลายนะครับ ขน้ำหน่อย ปลูกแล้วแล้วครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเผาก็จะมาเบิ่งกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผม แช่แช่น้ำไว้จนน้ำบกหมดแล้วครับบ่ตายนะครับ หญ้าต้นนี้มี คุณสมบัติพิเศษก็คือ น้ำท่วมบ่ตายนะครับ ตอนนี้ปลูกไว้หมู่บ้านครับหมู่บ้านไม่ได้เบิ่งไม่ได้ถ่ายวิธีการปลูกลงนะครับ แต่ว่าก็บ่ยากครับก็เพียงแต่ว่าห้อยห้อยห้อยลงไปเลยนะครับ ห้อยหญ้าลงไปเลย แล้วก็หาไม้สาวหรือไม้ไผ่ ทาบลงไปเลยนะครับ ก็แช่ไว้จนน้ำบกแล้วครับ ผม บ่เน่าบ่เปื่อยนะครับ เน็กลงไปนะครับ ตัวใดมันฟูนะครับ เปิดน้ำใส่หลายคน มันฟูครับ มองหาบางก็เคลียร์เอานะครับ ผม เน็กเน็กลงไปเลยครับ ผม ห้ามบกนี่แหละหูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ นี่นะครับ มันก็จะไหลออกไว้แนวนี้นะครับเน็กลงไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาเขาครับ เอาเฮ็ดแบบผสมผสานนะครับ ผม มีแปลงหญ้านะครับผม กอกิดฟาร์มนะครับ แต่ว่าในช่อง YouTube ว่าเอิ่นกับกอกิตเกษตรบ้านนานะครับผม เนี่ยลงไปเลยครับม่วน บ่ต้องย่านว่าบ่เกิดครับ รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม เกิดแน่นอน เกิดชัวร์ครับ ไปซื้อไปแล้วครับ แต่ว่าขันตากแดดนี่ บ่แน่ใจนะครับ ว่าจะเกิดดีหรือเปล่านะครับขันน้ำบ่ถึงนะครับ แต่ว่ามักหน้าน้ำนะครับผมมักน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณให้งานใหญ่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็อีกกูเจ็ดมือเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาให้เบิ่งอีกนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับผม แบ่งปันความรู้สาระการเกษตร ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ หน้าหญ้ากับหน้าขาวครับ เอาเบิ่งแข่งกันนะครับ ตัวนี้หน้าขาวครับ ปานแห้งครับตัวนี้ ก็มีซึม มีน้ำซึมลงมาน้ำนะครับผม น้ำหน้าหญ้าครับ ครับจังใดก็ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กอกิจเกษตรบ้านนานะครับ ติดตามผมได้ที่ Facebook กอกิจ ไอกิติเชษสามิล่านะครับ แล้วก็ เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรให้ใต้คลิปเลยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม อีกเจ็ดมือเฮามาเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจังไดครับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ไปเฮ็ดเวียกต่อก่อนครับ สวัสดีครับ